เมื่อคุณขายของคนแรกที่จะเชื่อคุณก็คือคนแปลกหน้า เพื่อนกินจะพยายามตีตัวออกห่าง ครอบครัวก็จะดูแคลนคุณ แต่ในวันที่คุณประสบความสำเร็จ คุณจะเป็นคนจ่ายในทุกครั้งที่รวมตัวกันกินสังสรรค์กัน คนที่คุณรู้จักจะปรากฏตัวขึ้น ยกเว้นคนแปลกหน้า ไม่ว่าคุณจะมีพรสวรรค์หรือว่ามีมานะพยายามแค่ไหน ก็ต้องใช้เวลา คุณไม่สามารถคลอดเด็กได้ภายในเดือนเดียว โดยใช้คนอุ้มท้องเก้าคน สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณควรทำก็คือ อย่าขุดหลุมนั้นให้ลึกกว่าเดิม ส่วนคนที่มองโลกในแง่ดี จะเห็นโอกาสอยู่ในทุกๆอุปสรรค คุณจะต้องเชื่อในสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ แล้วก็ใช้สมองในการตัดสินใจ ชีวิตของคนเรานั้นแสนสั้น อย่ามัวเสียเวลาไปกับคนไม่เอาถ่าน ถ้าคุณยังไม่เลิกเป็นกบในกะลา คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่า โลกใบนี้กว้างใหญ่เพียงใด ท้ายที่สุดแล้วมันไม่สำคัญนะว่าคุณมีชีวิตอยู่กี่ปี แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือตอนที่คุณมีชีวิตอยู่ คุณใช้มันดีแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะคิดว่าตัวเองเจ๋งแค่ไหน คุณก็ไม่เจ๋งที่จะไปดูถูกใครก็ได้ อยากให้ใครทำอย่างไรกับเรา เราก็ควรจะทำแบบนั้นกับเขาก่อน การทำงานทำให้คุณรู้ความหมายและหน้าที่ ถ้าไม่มีงานชีวิตก็จะว่างเปล่า อย่าตัดสินคนจากสิ่งที่เขาเคยเป็นมาก่อน ปล่อยให้เขาได้แสดงตัวตนแล้วก็มองที่ปัจจุบันไม่ใช่อดีต คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่เคยคิดจะทำอะไรเลย ความสำเร็จดูเหมือนว่าจะเชื่อมต่อกับการกระทำ คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไปต่อแม้ว่าพวกเขาจะทำผิดพลาด แต่พวกเขาก็จะไม่ยอมแพ้ ในชีวิตจริงนั้นเราจะได้ทำแบบทดสอบที่จะสอนบทเรียนให้แก่เรา ฝันอยากจะทำอะไรก็ทำมัน การที่คนอื่นล้มเหลว ก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่คุณจะต้องล้มเหลวด้วย ทำไมคุณต้องทำในสิ่งที่รักและถนัด ก็เพราะว่าคุณไม่สามารถสำเร็จได้ในงานที่ตัวคุณนั้นไม่ได้ชอบ ทุกครั้งที่คุณล้มเหลวก็เท่ากับว่าคุณเข้าใกล้ความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งแล้ว ถ้าไม่เริ่มต้นวันนี้ก็จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ได้ แท้ที่จริงแล้วคุณสมบัติที่คนประสบความสำเร็จมีเหมือนกันก็คือความพยายาม ไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จคนไหนที่ไม่เคยล้มเหลวมาก่อน แต่ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ ยังเชื่อมั่น และพยายามให้มากกว่าเดิม สักวันหนึ่งความสำเร็จมันก็จะเป็นของคุณอย่างแน่นอน จงทำงานหนักในความเงียบ แล้วก็ปล่อยให้ความสำเร็จเป็นตัวส่งเสียง อยากจะประสบความสำเร็จจะต้องลงมือทำ การจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เคยล้ม แต่เพราะเราลุกขึ้นได้ในทุกๆครั้งที่ล้มต่างหาก การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากความสำเร็จเล็กๆรวมตัวกัน ถ้าเกิดว่าล้มเหลวก็อย่ากลัวที่จะลุก หลายครั้งที่คุณไม่ลงมือทำอะไร ไม่ใช่เพราะว่ามันยากคุณถึงกลัว แต่มันเป็นเพราะว่าคุณกลัว มันก็เลยเป็นเรื่องยาก อย่าเสพอะไรที่สนับสนุนให้คุณอ่อนแอ แต่ให้เสพอะไรที่มันผลักดันให้คุณแข็งแกร่ง ในวันที่เราท้อให้คิดเสมอนะคะว่า พ่อแม่รอดูความสำเร็จของเราอยู่ คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าความสำเร็จจะมาเมื่อไหร่ แต่คุณต้องรอให้ได้ แล้วก็อย่าหยุดทำ อย่าให้ข้อจำกัดทางความคิดมาเป็นข้อจำกัดของชีวิตที่เราต้องการ ถ้าไม่มีความล้มเหลว ความสำเร็จจะมีคุณค่าได้ยังไง มันไม่สำคัญเลยนะคะว่าคุณล้มมาแล้วกี่ครั้ง ความสำเร็จมักจะมาพร้อมกับคำว่าลงมือทำ คนที่ประสบความสำเร็จมักจะคิดนำผู้อื่นเสมอ พวกเขาอาจจะเคยทำพลาดบ้าง แต่ก็ไม่เคยถอย ความสามารถที่เราไม่ได้ใช้ ก็เหมือนปากกาเคมีที่ลืมปิดฝา มันจะค่อยๆแห้งไปจนเขียนไม่ติด ความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่มันขึ้นอยู่กับความคิด ไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่ใช้ความพยายามและเวลา ถ้าไม่เริ่มต้นวันนี้ จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้แน่นอน จงกำจัดความเกลียดชัง ความอิจฉา ความเห็นแก่ตัว และก็ความงมงายออกไป เพราะทัศนคติลบต่อผู้อื่น มันไม่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จ อย่าคิดว่าเราเองด้อยกว่าคนอื่น แต่จงคิดว่าเรายังไม่ได้นำพลังที่ฟ้ามอบให้มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ถ้าคุณสู้งาน คุณจะไม่จน แต่ถ้าคุณพัฒนาตนเองด้วย คุณจะร่ำรวย ถ้าตั้งใจมันก็เป็นไปได้ทั้งหมด เริ่มต้นที่ความตั้งใจก่อน แล้วความตั้งใจมันจะสรรหากระบวนการ มันจะสรรหาส่วนประกอบที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จเอง ท้อได้เหนื่อยได้ แต่อย่าสิ้นหวังนะคะ ความสำเร็จในชีวิตมันไม่ใช่การที่ไม่เคยพ่ายแพ้ หากแต่เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ล้มลง แท้ที่จริงแล้วคุณสมบัติที่คนประสบความสำเร็จมีเหมือนกันก็คือ ความพยายามนั่นเอง ความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่ความสำเร็จมันเกิดจากความพยายามอย่างสม่ำเสมอของตัวคุณเอง ผลตอบแทนของความพยายามกับความตั้งใจสวยงามเสมอนะคะ ต้นทุนชีวิตไม่ดีก็ไม่ได้แปลว่าวันข้างหน้า เราจะมีเหมือนคนอื่นไม่ได้ ชีวิตมันไม่ได้ง่ายทุกเรื่อง ความสำเร็จของตัวเราเกิดขึ้นตั้งแต่วิธีการคิด ความคิดนี่แหละค่ะมันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางในการลงมือทำและก็นำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตจริง อย่าเสียเวลาไปกับการรอคอยปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เริ่มสะสมสิ่งเล็กๆน้อยๆให้มันค่อยๆยิ่งใหญ่ขึ้นมาจะดีกว่านะคะ ความสำเร็จไม่จำเป็นที่ต้องซ้ำทางใคร เพราะว่าชีวิตและหัวใจมันบ่มเพาะมาต่างกัน คนเก่งจะหมกมุ่นในการครุ่นคิด ในขณะที่คนสำเร็จมักจะหมกมุ่นในการลงมือทำ ใช้ชีวิตตามฝันของตัวเอง อย่าให้เสียงของคนอื่นมากลบเสียงของหัวใจตัวเอง ไม่มีใครแบกความสำเร็จมาขาย ไม่มีใครตายเพราะความมุ่งมั่น ไม่มีใครชนะโดยไม่ฝ่าฟัน ถ้าเราไม่ยอมแพ้ความฝันของเราก็ต้องเป็นจริง ลองออกไปใช้ชีวิตหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วเอามาพัฒนาตนเอง แค่นี้ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ชูจุดเด่นอย่าเน้นแค่จุดด้อย มันคุ้มค่าและสนุกมากกว่า การที่เราพยายามปะรูโหว่และก็ทักษะที่ตัวเองไม่ถนัด ประตูแห่งความสำเร็จไม่มีอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าอยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องลงมือทำ ความสำเร็จมักจะเกิดขึ้นชั่วข้ามคืน เมื่อคุณผ่านการพยายามอย่างหนัก และก็กำลังคิดว่ามันจะไม่สำเร็จ ความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่มันขึ้นอยู่กับความคิด ทุกความพยายามไม่อาจนำมาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากความพยายาม ความภูมิใจสูงสุดในชีวิตก็คือ การประสบความสำเร็จในสิ่งที่คนรอบข้างเชื่อว่า คุณไม่มีวันทำได้ ความอ่อนแอที่ใหญ่หลวงที่สุดของมนุษย์ก็คือการยอมแพ้ และวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้มันสำเร็จได้ก็คือการลองใหม่อีกครั้ง ทุกคนต้องการขึ้นไปให้ถึงยอดเขา แต่ความสุขและการเรียนรู้นั้นเกิดขึ้นได้ในขณะที่เรากำลังปีนป่ายต่างหาก คนที่ประสบความสำเร็จจะตั้งคำถามที่ดีกว่า ดังนั้นพวกเขาจึงได้รับคำตอบที่ดีกว่า ความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตของคุณจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คุณตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องเป็นเลิศในสิ่งที่ทำให้ได้ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ความฝันของคุณนั้นมีขนาดใหญ่กว่าข้อแก้ตัว